สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบเนเน่ซังค่ะใน channel Berry Barry Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็เป็นขนมญี่ปุ่นกับสกุชชี่อีกแล้วเย่ วันนี้เราจะถ่ายบนรถนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ อาจจะมีกระตุกกระตัก แล้วก็เสียงรบกวนนะคะเราไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่กูเดทามะนะคะ หรือเรียกว่ากูเดตามะก็ได้นะคะ แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะ แต่เรียกว่ากูเดทามะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กนะคะ แต่แท็กมันหลุด เขาก็เลยแถมให้ฟรีนะคะ นี่นะก็จะเป็น โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะ นี่นะคะเราก็แกะออกมาแล้วนะ ก็จะมีถุงให้ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สโลนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะมาแกะของข้างในกันเลยนะคะ แบบถุงซิปล็อกดีมากเลยนะคะ นี่นะคะก็ถุงออกมาแล้วนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ นี่นะ ก็เห็นจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะกล้องเขาไม่โฟกัสนะคะ โฟกัส ก็ไม่มีตำหนินะคะ ก็มีตำหนินิดหนึ่งนุ่มมากเลยนะคะ ไม่เคยจับเลย นะคะ โอเคนะคะ นี่นะ ก็สโลว์นิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ สวยมาก น่ารักด้วยนะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวไปดูขนมญี่ปุ่นกันเลยนะคะ ว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เยอะมากเลย วันนี้เราไปซื้อมาเยอะมากเลยนะคะ ก็มีของใหม่มาเพียบเลยนะ อันนี้นะคะ เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะเอาไว้แปะโอวัลตินร้อนๆหรือกาแฟนะคะ เป็นหน้านะคะ เป็นรูปข้างหน้าค่ะ นี่นะ ก็จะเป็นสนูปปี้นะคะ เป็นของใหม่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปรีวิวที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะ ก็ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นชินจังนะคะ เป็น เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นอันใหม่นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะ ก็จะเป็น ขวดสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย สามเหลี่ยมนะ ก็รสชาติมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็น Hello Kitty นะคะ นี่นะ แพ็กเกจน่ารักมากเลย นี่ เป็นน้ำเหมือนกันนะคะ พอเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ผงนะคะ มันก็จะเป็นฟูๆฟ่องๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำแข็งด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะคะ แก้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราดูกันนะคะว่าเราจะได้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปที่บ้านนะคะ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้นะคะ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ